สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ทุกคนไม่ได้มาทักทายนานแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่นุ่นไปซื้อผักจากที่ซูเปอร์ใกล้ๆบ้านนะคะ วันนี้นึกอยากกินอาหารแบบอีสานบ้านเฮาจากพี่นุ่นว่าจะทำอ่อมกินอ่อมใส่หมู ก็เลยไปเดินซื้อของมา ก็ประมาณคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ600เกือบ700เป็นธรรมดานะคะ พี่นุ่นก็ได้เนี่ยค่ะ หัวหอมไอ้ต้นหอมมานะคะ เพราะว่าพี่นุ่นจะอ่อมใส่หมูจ้า อันนี้ขออนุญาตวางเลยนะคะ พี่นุ่นก็ได้เห็ดเข็มทองมาค่ะ อันนี้อ่อมใส่ก็อร่อยเหมือนกัน เพราะว่าเห็ดก็มีประโยชน์ แล้วพี่นุ่นก็จะได้ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวมาสองมัด เนี่ยค่ะ ผักชีลาวได้มาสองมัดนี่ขาดไม่ได้นะคะ ถ้าทำอ่อมกิน แล้วก็พี่นุ่นก็จะได้ตัวนี้มาด้วยอุ้ยสตรอเบอรี่จ้า ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ น่ากินมากเลย แต่ก็ต้องเก็บแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็เข้าตู้เย็นค่ะ เวลาที่เราจะกินเราถึงเอามาล้างนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างเลยมันจะเละเร็วนะคะ แล้วก็จะได้องุ่นแดงอะค่ะ อันนี้หวานนะคะ ไม่มีเม็ดนะคะองุ่นที่นี่เขาจะไม่มีเมล็ดนะคะ ก็องุ่นก็เป็นผลไม้ที่ให้น้ำตาลเหมือนกันนะคะ แต่เราไม่ได้กินจำนวนเยอะก็สามารถกินได้ค่ะ ไม่ทำให้อ้วน เราก็จะได้แอปเปิลนะคะ พี่นุ่นก็จะได้แอปเปิลมาจะเป็นของ Lady Pink นะคะ คือยี่ห้อนี้เขาจะมันจะหวานนะคะ พี่นุ่นก็ได้มาสามลูกนะคะ ก็ประมาณ3 ยูโร 3 ยูโรอีก20 เซนต์นะคะ ถ้าจะไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็นลูกเดืออบแห้งนะคะ อันนี้เขาจะอบแห้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปช้อปปิ้งมาวันนี้ก็อยากเอามาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าที่นี่ก็ค่าครองชีพก็แพงเหมือนกันค่ะ เราก็ต้องใช้เงินนะคะให้ซื้อของเท่าที่เราจำเป็นนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีของก็แพงขึ้นนะคะ ราคาน้ำมันก็ขึ้น แก๊สเกิดก็ พวกอาหารพวกหุงต้มนี้ขึ้นราคาหมดแล้วนะคะ ก็อันไหนที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้กับพี่นุ่นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆ ก็จะเอามาแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ